โอ้ย
ศิลปินคนหนึ่งชื่อคุณเวสป้าเสนีวงศ์ณอยุธยาชื่อจริงคืออิทธิพล
อ้าวไปไหนแล้ว
เป็นนักร้องนักแต่งเพลง
ค่ะ
ได้อัดคลิปเป็นเรื่องราวของตัวเองผ่านแอปพลิเคชันแอปพลิเคชันหนึ่งซึ่งผมเรียกว่าติงตองว่า
บอกว่าตอนนี้ <laughs> ตอนนี้กำลังถูกค่าย
กำลังถูกค่ายเพลงค่ายหนึ่งเราไม่เอ่ยชื่อนะ
ฟ้องเรียกเงิน สิบสอง ล้านเหตุละเมิดลิขสิทธิ์เพลงที่ตัวเองแต่งค่ะ
เออ
พูดง่ายๆก็คือคุณเวสป้าเนี่ยแต่งเพลงเอาไว้ แล้วลิขสิทธิ์เป็นของค่ายค่ายนั้น
อืม
แล้วพอคุณเวสป้าเอาเพลงเหล่านี้มาร้องโดนฟ้อง สิบสอง ล้าน
อืม
อ้าว ก็เลยบอกว่านี่มันคือข้อหาละเมิดลิขสิทธิ์
ไหน มีเสียงไหม
ค่ะ
ระหว่างเดี๋ยวจะได้ประมวลสักนิดหนึ่งขอฟังเสียงสักนิดหนึ่งนะตัดเสียงดีเรียบร้อยนะ ป้างเขาให้
ตอนนี้ผมโดนบริษัท ฟ้อง สิบสอง ล้านคดีละเมิดลิขสิทธิ์ ข้อหาก็คือร้องเพลงที่ตัวเองแต่งเองนี่แหละครับ ผมจะสู้ด้วยชีวิต เอาชีวิตผมไปเท่านั้นแหละครับ ที่จะให้ผมหยุดร้องเพลงผมเองได้ ผมจะสู้เพื่อความถูกต้องความยุติธรรม เพื่อพี่น้องนักร้องและนักแต่งเพลง ถ้าผมแพ้คดีนี้ ผมยินดีจะชดใช้เงินให้บริษัทเต็มจำนวน ถ้าประเทศนี้ นักร้องที่แต่งเพลงเองร้องเพลงตัวเองไม่ได้ ถ้าผมไม่สามารถทำมาหากินได้ ก็เอาชีวิตผมไปแล้วกันครับ ผม และพี่น้องนักแต่งเพลงศิลปิน ไม่เคยได้รับส่วนแบ่ง ค่าลิขสิทธิ์เลย นักแต่งเพลงบางคน ชีวิตลำบากมากจนมาก บางคน ตายแบบ ไม่มีเงินซื้อโลงศพ คอนเสิร์ตใหญ่ๆที่จัด โดยนักร้องเพลงฮิตต่างๆทุกครั้งนะครับ ที่ใช้เพลงของเรา เราไม่เคยแม้แต่สิทธิ์ในการได้เข้าชม เราไม่เคยได้สิทธิ์ในโลก YouTube หรือดิจิตอลต่างๆ แต่ ไม่อยากให้ทุกคนไปด่าบริษัทนะครับ เพราะเขาก็ฟ้องไปตามรูปแบบบริษัท จริงอยู่ครับบริษัท ควรจะได้ค่าลิขสิทธิ์ ผู้ลงทุน master ค่าทำซ้ำต่างๆ เต็มจำนวน เอ่อ เราใช้งานเพลงก็ควรจ่ายค่าลิขสิทธิ์ แต่ควรมีราคา ที่เป็นธรรมและเหมาะสม
นี่แหละฮะท่านผู้ชม
อืม
ก็เจ้าตัว อัดคลิปล่ำให้บางช่วงเลยนะ
ใช่ค่ะ คืออันนั้นซึ้งใจกับทุกคนที่ส่งกำลังใจมาให้อะนะคะ
อืม
คุณเวสป้าก็เลยร้องไห้ แล้วก็บอกว่าอยากจะให้พี่ๆนักร้องดังๆ
อืม
นักแต่งเพลงเนี่ยมาร่วมกันสู้ค่ะ
อืม
บอกนี่แค่สามคดีนะ สิบสอง ล้าน แล้วร้องเพลงเอาไว้หลายที่ ดังนั้นน่าจะโดนอีกหลายคดี
อืม
บอกจะเหมือนกรณีของคุณหนุ่มกะลานั่นแหละ แล้วตอนนี้ทำธุรกิจแฟรนไชส์อาจจะพอมีเงินอยู่บ้าง แต่มันก็คงไม่พอที่จะไปสู้คดี ดังนั้นจะสู้ด้วยชีวิต
ขอบคุณมากๆนะครับ ซึ่ง ซึ่งใจในในทุกกำลังใจที่ ที่ให้กับ กับผมนะครับ ผมอยากให้ พี่ๆนักร้องดังๆนักแต่งเพลง ออกมาร่วมกันสู้แล้วก็ ผมโดนฟ้องสิบสองล้านไม่เป็นไรหรอกครับผมมีเงินนะ สิบล้านเนี่ยที่จะให้หรือผมก็จะไปขายบริษัทผม มาให้เขา แต่ผมไม่เห็นใจนักร้องและนักนักแต่งเพลงพี่ๆของผมบางคน พี่วีระเดชไกรวันน่ะ แค่แต่งเพลงดังๆเยอะมาก ทุกวันนี้ชีวิตเขาลำบาก และ พี่ชมพูก็ร้องเพลงตัวเองไม่ได้นะในงานใหญ่ๆลองไปดูสิครับวงฟุตตี้ และ อีกหลายๆอีกหลายๆคนนะครับแต่แต่เขาเขาก็ยังไม่กล้าออกมาสู้นี่จะเป็นคดีประวัติศาสตร์ ของประเทศนี้นะครับที่ คนที่สร้างสรรค์งาน ของตัวเอง มันไม่ได้รับความเป็นธรรม ฝากฝากด้วยฝากทุกคน ขอบคุณ
คือ มันก็เป็นกฎหมายเนี่ยน้องไบรท์
ค่ะ กฎหมายลิขสิทธิ์
ซึ่งไม่ใช่เฉพาะค่ายหนึ่งค่ายใดหรอกน้องไบรท์ กฎหมายมันก็เป็นอย่างนั้นไม่งั้นคงฟ้องไม่ได้ถูกไหมน้องไบรท์
ค่ะ
แต่ถ้าเรามองในแง่ของความเป็นมนุษย์เนี่ย ใช่ไหม ก็คือว่าเออถ้าเขาแต่งเองร้องเอง ถ้าลำพังเฉพาะตัวเขาแค่ไปร้องทำหากินบ้างเนี่ยอะไรประมาณอย่างนั้นเนี่ย แต่มันก็เป็นข้อกฎหมายที่มันไม่ใช่เพิ่งจะถกเถียงน้องไบรท์
อืม
มันก็ต้องไปว่ากันแหละให้ถึงจุดที่มันพอดีนะ
ค่ะ
จะไปว่าค่ายเขาก็ไม่ถูกหรอกน้องไบรท์
ค่ะ
แต่ขณะเดียวกัน ผู้ที่เกี่ยวข้องอาจจะต้องหาดู เรื่องคนกลางสักนิดหนึ่งไหมหรือยังไง เออมันก็เหมือนกับว่า ในกรณีอย่างพี่เนี่ย สมมติว่า พี่จัดรายการแล้วต่อไป ไม่สามารถจะเอาสิ่งที่พี่ได้พูดเอาไว้ มันจัดรายการไปเอาไปนำเสนอเพราะเป็นลิขสิทธิ์ของช่องไปหมดแล้ว
อืม
เออพี่เอาไปพูดยกตัวอย่างนะมันยกตัวอย่างไม่ค่อยเข้าหรอกแต่ว่าประมาณนั้นน่ะ
ค่ะ
ใช่ไหม
อืม
เออ เอาเดี๋ยวเราตามกันดู